สวัสดีครับ อยู่กับเกม MARVEL Future Fight นะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับ เล่นมาได้ อีก 3 วันก็ 1 เดือนแล้วครับ ไม่ใช่สิ ต้องเกินสิ เพราะว่า ผมเล่นมาประมาณสัก ไม่ถึงอาทิตย์แล้วผมก็เติมแพ็คโทนี่ แล้วตอนนี้แพ็คโทนี่มันเหลือ 3 วันนะ ก็เล่นมาเกินเดือนแล้ว ก็ เดือนหนึ่งนั่นแหละครับ ตัวละครก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปทีมหลักนี่ประมาณนี้ ตอนนี้มันก็มีแพ็คอัปเดตมาใหม่นะครับ อยู่รถ ผมก็ดองเพชร ตั้งแต่เล่นอ่ะ เดือนหนึ่งได้ 9,000 กว่าเพชรนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาอัดคลิปซื้อยูนิฟอร์มนะครับ นี่เป็นวันที่ 26 มกราคมนะครับ อยู่กำลังลดอยู่เนี่ยเพราะว่าลดเดือนละครั้งนะครับลดเอาซะแบบว่าท้ายเดือนเลย วันนี้ผมก็ตัดสินใจทั้งวันเลยก็เลือกอยู่ที่จะซื้อนะ เพราะว่า ก่อนที่เราจะหาเพชรมาได้เนี่ยมันก็ ยากนะ ซื้อยูทีหนึ่งก็ต้องคิดหนักแล้วผมซื้อทีเดียวหลายตัวด้วย นี่ก็อยู่ที่ list ไว้นะครับ ว่าจะซื้อแต่ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคุ้มค่าที่สุด หรือเปล่า แต่ เท่าที่ผมเลือกผมก็ ว่าประมาณนี้ผมก็โอเคแล้วอยู่ไหนที่แบบ ผมเป็นมือใหม่ด้วยเล่นเกมเนี้ยผมก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยเข้าใจว่า ยังไม่ค่อยเข้าใจทุกอย่างว่าตัวนี้มันเก่งยังไงอ่านดูแล้วก็เหมือนไม่เก่งแต่เขาก็แนะนำกันมาอย่างนี้ แต่แบบ ผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่นะ ก็ถ้าซื้อไปแล้วก็จะไม่เสียใจนะครับ ก็ ตอนแรกก็ list ยูเยอะมากแต่ตัดออกนะครับ บางยูก็ต้องเปลี่ยน บางยูก็ไม่เอา ผมก็โพสต์ไปตามเพจนะครับ ให้ ขอคำแนะนำ ว่าซื้อยูไหนดีก็ เปลี่ยนไปหลายยูนะครับ ซิปนี่ก็ ตอนแรกก็ไม่คิดจะซื้อ แต่พอมาดูพวกความสามารถเอฟเฟกต์ยูนิฟอร์มเนี่ยครับ <coughs> ดีมาก ผมแค่แบบว่าขัดใจอยู่ที่จะซื้อก็แค่ รู้สึกว่า สายผมมันไม่ได้ครบขนาดนั้นนะแต่แบบ ผมคิดว่าซื้อแดงต้อง3ตัวเนี่ย จะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย มูนไนท์ฮัก แล้วก็ กัปตันอเมริกา ที่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ skill ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเก่งตรงไหนเนี่ยก็มีมูนไนท์กับฮักนะครับ แต่ ก็นั่นแหละครับ มันเก่งครับ ก็เลยซื้อนะ สไปเดอร์แมนจริงก็อยากได้นะครับ แต่ก็ เดี๋ยวรอดูไปอีกแป๊บหนึ่งก็ได้ เพราะว่า อันนี้ก็มี สายสีเขียวมีแค่ตัวเดียวเป็นชูรี่นะครับ ชูรี่ สายสากลก็จะมีทอ แล้วก็มีโลกิ แล้วก็สายสีแดงก็จะมีสายแดงที่เป็น support ก็มีซิป มี Taskmaster เป็น support กับ Bleed แล้วก็มีกัปตันอเมริกา แล้วก็มีมูนไนท์แล้วก็มีฮักนะครับ ก็จะซื้อประมาณนี้ก่อน จริงๆมันซื้อได้อีกตัวหนึ่งแหละ แต่ ผมคิดว่าตัววันนี้มั่นใจแค่นี้เดี๋ยวถ้าซื้ออยู่หนึ่งเดี๋ยว รอก่อนมันหมดลดราคาก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปคิดดูดีๆก่อน วันนี้ก็จะซื้อแค่นี้พอ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมอัดเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณ สำหรับคนที่ให้คำแนะนำ ในเพจของ Marvel Future Fight Thailand ที่ผมโพสต์ไปเลยนะครับ ว่า แนะนำให้ซื้อ แนะนำเกี่ยวกับ ให้ซื้อยูนิฟอร์มหน่อยว่า ยูไหนซื้อยูไหนดีอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นประโยชน์มากเลย ผมก็จะซื้อแล้วนะครับ ซื้อละ โอเค ซื้อเรียบร้อย โอเค ผลงานอะไร เวลายูนิฟอร์ม 10 ยูนิฟอร์มขึ้นไป เดี๋ยวมาใส่อยู่ทีละตัวเลย มันใส่มาให้ <laughs> นึกว่าแบบต้องใส่เอง ใน ยูกัปตันครับ มาไล่ดูทีละตัวนะยูกัปตันยู มูนไนท์ ชู เทจัดยูฮัก ถ้าผมซื้อไปแล้วแบบ ยูใหม่เข้าแบบ <laughs> ร้องไห้เลยนะครับ แล้วก็ชูรีเป็นยูที่แบบว่าไม่ลังเลที่จะซื้อเลย แล้วก็โลกิ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่โลกิ อันนี้มันฮอกอายโลกิ ก็จริงๆโลกิมันจะมี2ยูนะ มันมี โอ้ยลดราคาด้วย มันมีคนหนึ่งแนะนำผมให้ซื้อ UTVA นะครับ แต่ โลกิยูเนี้ยมันจะมีความถึกกว่า แต่ โลกิยูเนี้ยจะแรง จะโจมตีแรงกว่า แต่ ผมว่ามันน่าจะบางกว่า เพราะว่าดูจากอันเนี้ยมันจะมีพวกถึกกว่า ผมคิดว่าเอายูเนี้ยน่าจะครบเครื่องมากที่สุด ถึงจะไม่แรงที่สุดแต่ก็มีความถึกดูด้วย แล้วก็ทอ Love and the Thunder นะครับ ก็ Taskmaster แล้วก็เป็น <laughs> จะบอกว่าอยู่ตัวที่ผมยังไม่ได้ปั้นเลยก็ได้ แต่ผมเลือกซื้อมาก่อนดูดี 5 ดาวอยู่เลย 10 นะ ก็เดี๋ยวต้องเอาไบโอถลุงเลยแล้วกัน 10 เนี่ย เพราะว่าต้องใช้นะ ว่าแต่เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่า ซื้อมาก่อนก็ได้ยังไม่ต้องปั้นขนาดนั้น แต่เดี๋ยว มันร้านค้าพวกมิติใช่ไหม 10 สีแดง ถ้าซื้อตอนนี้ผมได้เท่าไหร่วะ ได้ 20 โอเค เดี๋ยวดูกันว่า skill นี้มันใช้ได้ตอนไหนนะสิ อ๋อ เป็นเอฟเฟกต์ยูนิฟอร์มใช่ไหม งั้นเดี๋ยว ซื้อเป็นสัก6ดาวแล้วก็ ก็โอเคนะ ก็ ประมาณนี้แหละครับหลักๆ นี่ก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับสำหรับเกม MARVEL Future Fight ของผม แล้วก็ ผมชื่อแบงค์นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ